ง แต่ไม่ค้านเราเรียกชื่อไม่ตู้กูมามาพูดไหม แขกกี่ไต พี่เปียง พี่เปียง พี่ควีมครับ ปีควีมโยมันรถตุกไม้ควีน เลย
แทง แทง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  แทงแทง แทงแทงแทง
สัตว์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  สัตว์สัตว์ ไม่ได้ น่าเด็กนะเออเกรากระหม่อมเป็นเอ่อปลายม่อมแม่เป็นเจ้านาย เกรากระหม่อมไม่อาจเอื้อมเลยครับ เออตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมกับนี่มาเด้อเด้ เปรตไปได้ได้ติดร่างกูไม่จะกูช่วยกัน กราบกระหม่อมนายเต็งก็กราบตกความเคารพทำไมบอกคมม่อมพอไปนะ
จิตปังพี่กังจิตปัง
เริ่มกันหลายเพจนู้นกันเนี่ย อ่าน โอ้โหอย่าไปเรื่องเริ่มกันละ อย่าไปสนใจมันตากูไม่จบเลย
ทำไมลูกพ่อ พ่อบอกแล้วเธออย่าไปอาลัยอาวรณ์แก่ผู้ชายที่ ชื่อว่าคว้าชายโกศิน พ่ออาสาวันนี้ก็จะไปเมืองมนุษย์ไปเมืองจำปาทอง ไปถามให้รู้ดำรู้แดงว่าคว้าชายมันจะเอายังไง ไม่มาแต่งงานมันตาย พ่อเองจะไม่เสียโอกาส เป็นโต๊ะเก้าอี้ที่พ่อได้สร้างก็ได้ จัดเช่าเอาไว้เพื่องานวิวาห์ของลูก
ถ้ามันไม่มาแต่งงานก็จะขนไปที่เมืองมันจัดงานศพมันจะเลย
ร้อยดอนร้อยป้าป้า
ว่าไงลูกทยาร้องไห้
จิตปัง ลูกอยากจะมีหลานนี่จิตปัง จะได้มีหลานอุ้มจะก่อนพี่กัง
พ่อเองก็อยากมีหลานเต็มแก่ มีหลานจะได้ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยวเวลาพ่อแก่ชรา คนเรามันไม่พ้นความตาย ก่อนที่จะตายมีลูกมีหลานเอาไว้ชื่นชม
ลูกอิจฉาคนอื่นเขาเขามีลูกกันตรงนั้น
อย่าไปอิจฉาถึงเวลาเธอจะมีลูก
แล้วการจะมีลูกเร็วๆนี่ทำยังไงอะพี่กัง
ถามไอ้พูนแค่ไอ้เปียกมันพ่อไม่ค่อยจะเข้าใจถามมันสิลูกไอ้เปียกมึงบอกลูกกูหน่อยด้วย
พี่เปียง พี่เปียง พี่เปียง
ใช่ไหมกันล่ะแล้วมันอยากเคย ข้าเรียกมึงอะไร นั่นแหละตึงกูเจอเพียงว่าได้ที กาการไปด่า
พี่พี่เปียง พี่พี่เปียง
ใช่ไหมกันเราเรียกชื่อไม่ตู้กูมามาพูดไหม แขกกี่ไต
พี่เปียง พี่เปียง พี่ควีม
ครับ ปีควีมโยมันรถตุกไม้ควีน เลยไต ร้อยฟิล์มรัฐภูมิร้อย นั่นเออดาราดังข้าวดัง ข้าวดังยากูกว่ากว่าข้าวเลยทุกวันเลยข้าวลูกฟิล์มนั่นเออ คือนั่นพิงแล้วมึงว่า คุณนังโรแก่ใต้โรยเอ็ดต้นแต่ว่าเมียควีมมาออกข้าวตัวกันเชื่อปลื้มก็เมียควีม เฉยร้อยไอ้ไรเดี๋ยวแต่กูขึ้นเหยียบไม้ด้านบนโรงนั่งไปเหยียบเหยียบฮักลงนั่น ไอ้ร้อยขึ้นเหยียบไม้ด้านฮักไอ้ไอ้ไอ้อันนี้พุก ไอ้ร้อยของอันนี้พุก เห็นมึงมาเหยียบอันนู้คุณเลยว่าอันนู้พุก กันเลยวันนี้พุกกูกูนี่พลัดอ้าว บ้าได้เหลืองไป ชื่นกายเพียบหรอกจริง
พี่เปียง
ครับ
น้องอยากจะมีผัว
มาเลยไม่มีพวก เดี๋ยวได้ แต่การที่จะมีสามีไม่ใจหายไอ้การเราหาพวกหายแต่เราที่อยู่กันได้ไหม ความรักมันมีเกิดขึ้นแต่ช่วงแรกพอแต่นั้นได้น้องเชื่อพี่แต่ครอบครัวที่เขาโยกกันได้ไม่ใช่เขาโยกกันเพราะรักเขาโยกเพราะความเข้าใจกัน ถ้าเรามีความเข้าใจให้ต้องเขาเลยเราเลยอยู่บ้าน แต่เมียแรงไประกิดกับพ่อย้อนลง พอว่าพ่อแรงไประกิดเมียย้อนลงต่างคนต่างย้อนไม่นานเกิดนี่ ย้อนลงตรงน้อยย้อนลงในเมียนะ มันแรงตุ้น ตั้งใจฟังแก่ตายกู เชื่อตาคนเราบอกแล้วอย่าตึงให้เกินพ้อยกันพอตึงแล้วก็ทำให้ย้อนเลย พอลุงลุงเนี่ยเนตึงนั่งได้ ตึงกินเลย บางทีไม่ตีทำเพื่อย้อนกูใจมือเฮ้ย อันโอเวนาแก่ไต เออ
น้องอยากจะมีผัวอยากจะมีลูก
น้องอย่างที่ที่ที่มีลูก
ค่ะเห็นคนอื่นเขามีลูกกันจึงนั้นมานั่งดูหนังตะลุง เห็นไหมดูพี่แดงมาจาก